สบายดีพี่น้องสบายดี สิมาตำหมักลุงกินก่อนเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยตำหมักลุงตำหมักลุงหมักเผ็ดหมักเผ็ด เอาใส่ครกเอาใส่ครกครกครกก็ตำตำ เอาน้ำตาลใส่ สองบวง ผงปรุงหนึ่งบวง ตำเลยตำเลย ตำหมักหุ่งนี่ตำหมักเผ็ดบ่ให้แหลกพี่น้องเพราะมันแตกๆเนาะ มันจั่งแซ่บ พี่น้องเอ้ยมันจั่งแซ่บ ตำพอมันม่อมๆๆหมักเผ็ดบ่ให้มันแหลก แซ่บซ้อยเลย พี่น้องเอ้ยแซ่บซ้อย ได้การได้การ จากนั้นเราก็เอาอั่น มะนาวลงใส่ก่อนเนาะ หมากเล่นหมากเขือเคือ ลงใส่พี่น้อง ตำบักหุ่งเหิม บักหุ่งเหิม เราก็มายั่วๆหน่อยหนึ่ง เราก็เอาปลาแดกเนาะปลาแดกลงใส่พี่น้องปลาแดกปลาแดกปลาแดก ลงใส่ เอาตอนมันนำลงใส่ จั่งแซ่บ ยั่วๆๆ อ่าพี่น้องหน้าตาให้เบิ่งหน้าตา นี่ จากนั้นเราก็เอาหมากหุ่งลงใส่เนาะหมากหุ่งเหิม หมากหุ่งเหิมพี่น้องหมากหุ่งเหิม แซ่บแท้ๆตำ เราก็ยั่วๆลงเนาะ ยั่วๆ อืม แล้วก็สิแซ่บแท้เนาะอันนี้เนาะ ยั่ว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  อืม ซีมก่อนพี่น้อง อืม จาง ผักปลาแดกต้องใส่ อืม พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ซิม อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มาพี่น้องมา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 กินนำกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย มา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 